FM 105 Smile Thailand
ที่ว่าเชียร์คือเชียร์ประเทศไทยนะครับไม่ใช่เชียร์การเมืองฝั่งใดฝั่งหนึ่งเพราะว่าเชียร์มาหลายๆครั้งแล้วมันก็ อกหักคุณดังนั้นเชียร์ประเทศไทยเชียร์ให้เราช่วยตัวประกันออกมาได้ซึ่งก็คงไม่ใช่เราจะสามารถช่วยตัวประกันของเราได้เท่านั้นมันคงเป็นสถานการณ์ที่ต้องคลี่คลายไปบนโลกใบนี้เราจะมองโลกทั้งใบผ่านสายตาของ พี่บุญรัตน์อภิชาติไตรสรครับสวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจับความเรื่องไหนก่อนดีครับพี่ครับ
<laughs> โลกทำท่าเหมือนจะเป็นมีข่าวใหญ่หลายข่าวนะคะแต่ผลสุดท้ายเนี่ยเป็น
อืมฮึ
เขาทำข่าวจนลดความสำคัญของข่าวจนเหมือนเป็นแค่ข่าวน้ำจิ้มอ่ะ อย่างการประชุมเอเปกซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยหมายถึงตามวันพุธนะคะตามเวลาในไทยเนี่ย
<laughs> ครับ ฮะ ครับ
โจไบเดนจะพบสีจิ้นผิง
อา
ป่านนี้ยังไม่ได้มีสาระอะไรออกมาเลย
เออ
มีฝ่ายอเมริกันพูดเท่านั้นว่าอยากจะฟื้นความสัมพันธ์ทาง ทหารกับจีน
อืม
ซึ่งจริงๆสหรัฐเป็นตัวก่อเรื่องมา ยกจีนเป็นว่าเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของประเทศ ในสมัยไบเดนนะคะ
อืม
แทนผู้ก่อการร้ายแล้วเอางบที่จะใช้ปราบปรามก่อการร้ายเนี่ยมาต้านจีนหมด
อืม
แล้วเนี่ยประชุมจะพบกันก่อนหน้านั้นก็มีแต่ว่าสีจิ้นผิงงอนงอ ไบเดนงอนง้อขอสีจิ้นผิงมาร่วมประชุม พอสีจิ้นผิงมาปั๊บเนี่ย ไปไม่เป็นละไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรแล้วก็ความสำคัญของการประชุมเอเปก ซึ่งตอนที่ไทยเป็นเจ้าภาพปีที่แล้วโหเรารู้มาเป็นครึ่งปีเอาอย่างนี้กันคนที่ตามทีหลังเนี่ย
ฮะ
รู้ว่าคุยอะไรมาเป็นอะไรบ้างมีความคืบหน้ายังไงยังไงออกมานี่ไม่มีอะไรมีแค่ไบเดนจะพบกับสีจิ้นผิงแต่ยังไม่รู้คุยอะไรคาดว่าเป็นการคุยขอคืนดีเอาอย่างนี้แล้วกัน้
โอ
นะ
<chuckles>
แล้วภาษาข่าวเนี่ยขำมากเพราะว่าสีจิ้นผิงเนี่ยตอนที่เขาตอนนั้นยังเป็นเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆอยู่ที่เหอเป่ยเขาเคยเดินทางไปดูงานที่อเมริกาและเคยไปโฮมสเตย์ที่
ครับ
เขาเรียกว่าเกษตรกรเป็นบ้านพักชาวนาน่ะไปโฮมสเตย์ที่นั่นแล้วประทับใจ
ฮะ ครับ
แล้วเวลาไปอเมริกาทีไรเขาก็จะขอกินข้าว ไปคุยกับคนที่เขาเคยไปพักกับเจ้าหน้าที่ที่เขาเคยสนิทสนมด้วยอะไรออกมา
ครับ
ครั้งนี้ก็เหมือนกันสีจิ้นผิงไปถึงปั๊บก็ชวนพวกเพื่อนเก่ามากินข้าวมาพบกันแต่รู้ไหมเขาเขียนข่าวว่ายังไงเขียนข่าวว่าคนที่สีจิ้นผิงเชิญมากินข้าวด้วยกันเนี่ยเขาบอกไม่รู้
ฮะ
แหมอะไรกันนักหนาแบบว่ามาพบตัวเองเหมือนอะไรคือเป็นเราผู้นำมาพบเราจะดีใจจะพูดจาดีๆ
อืม
เขาบอกเนี่ยไม่รู้มาทำไมต้องขอพบทุกทีเอ้า <laughs> คือวิธีเขียนข่าวให้คนรู้สึกไม่ดีอะไรพวกนี้ออกมานะคะซึ่งเป็นวิธีการสื่อสารที่แย่มากเลยอะค่ะ
เออ ฮะ
ก็คอยดูแล้วกันนะคะว่าการประชุมเอเปกเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
นะคะแต่ว่าที่แน่ๆคือมีการประท้วงซึ่งแน่นอนการประชุมระดับโลกที่ไหนเนี่ยจะมีการประท้วงที่นั่น
ครับ ฮะ
แต่การประท้วงที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยตอนนี้คือ ประท้วงทุกเรื่องรวมไปถึงเรื่องให้หยุดยิงในอิสราเอล
อือฮึ
ในฮามาสใน ฉนวนกาซา
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดเรื่องนี้ทีหลังซึ่งมันมากเลย
อา ครับ
นะคะ
ครับ
นี่ก็คือเรื่องหนึ่งที่ตามอยู่แต่ว่า คือพอถึงเรื่องนี้เสร็จเนี่ยเราก็น่าจะตามเรื่องว่าข่าวเคียงอย่างอื่นมีไหม
ฮะฮะ
อย่างเช่นน่าจะเป็นข่าวใหญ่นะอีก2 วันก็จะถึง เส้นตายที่อเมริกาจะชัตดาวน์หรือเปล่า
อือฮึ
จนตอนนี้ยังเจรจากันไม่ได้อีก
อา
แต่
ฮะ
นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าตามแต่ที่น่าตามที่สุดก็คือเรื่องของ
พี่บุญรัตน์ถาม ถามถึง ฮะ
อิสราเอลกับปาเลสไตน์
ครับ
เมื่อสักครู่คุณพูดมา
ขอถามถึง อเมริกากับจีนนิดนึงพี่บุญรัตน์ครับคือตอนนี้หลังจากที่
ถูก นะ
ทางอเมริกาก็แวะไปเยือนจีนหลายรอบเราทราบถึงเรื่องซื้อขายพันธบัตรกัน ความคืบหน้าการงอนง้อกันอย่างที่พี่บุญรัตน์บอกว่าจะฟื้นความสัมพันธ์กันเนี่ยในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นช่องทางการสื่อสารไปจนถึงความสัมพันธ์ในหลายระดับเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หรือว่ามันคืบหน้าไปแค่ไหนอะไรยังไงครับพี่บุญรัตน์ครับ
คืออย่างน้อยเนี่ยข่าวที่ในเชิงพรอพาแกนดาข่าวโฆษณาชวนเชื่อโจมตีจีนเนี่ย
อือฮึ
อาจจะลดน้อยลง
อ่า
อย่างเช่นที่ก่อนนั้น2 ปีมานี้ที่ออกข่าวว่าจีนจะบุกไต้หวันแทบทุกวัน
อือฮึ
สงครามใหญ่จะเกิดขึ้นปีหน้าปีหน้านี่ก็คือปีหน้าปีหน้าไปเรื่อยๆนะคะ
อือฮึ
แต่ตอนนี้ข่าวพวกนี้คงจะลดลง
เบาลงครับ
นะคะเพราะว่าเขาหันไปให้ความสำคัญกับอิสราเอล
อา
นะคะ
ครับ
และข่าวอิสราเอลเนี่ย คือไม่ต้องพูดถึงข่าวยูเครนนะคะแม้กระทั่งเซเลนสกี้คือหายเงียบไปเลยอะค่ะ
ฮะ
หายไปเลยแต่อิสราเอลเนี่ยข่าวที่ว่าด้วยการสู้รบกันที่กองทัพอากาศแล้วก็กองทหารราบอเมริกาที่บุกเข้าไปของอิสราเอลที่บุกไปฉนวนกาซาซึ่งมีอยู่ทุกวัน
<chuckles> ครับ อือฮึ
ที่เนทันยาฮูบอกไงว่าจะไม่ยอมหยุดยิงเลย
ฮะ
จนกว่าจะปราบฮามาสให้ราบคาบเนี่ยนะคะ
อืม
เนื้อข่าวเกี่ยวกับประเด็นนี้ไม่มีเลยค่ะ
อืม อืมอืม
ภาพข่าวที่ว่าเด็กปาเลสไตน์ไปอย่างงู้อย่างนี้ออกมาไม่มีเลยค่ะ
ฮะ
จะมีแต่ข่าวน้ำจิ้มอย่างอื่นๆอย่างเช่นรัฐมนตรีอย่างเช่นนายรัฐมนตรีของอังกฤษสุนักเนี่ยนะคะ
ฮะ
ปลดรัฐมนตรีมหาดไทยซึ่งมีเชื้อสายอินเดียเหมือนกับตัวเพราะว่า
อืมอืมอืม
ไปประณามการประท้วงที่สนับสนุนปาเลสไตน์
อืม อาเมื่อกี้เล่าอยู่ครับครับ
นี่คือข่าวเคียงอื่นๆนะคะ
ครับ
ข่าวเคียงแล้วก็ ไปเรื่องที่บอกว่า มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศนะคะแต่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่าง
ฮะ
ประมาณ100 คนนะคะ
อืม
ออกเอกสารภายใน5หน้าเลย
ครับ
นะคะเรียกร้องประธานาธิบดีโจไบเดนว่าหนึ่ง ประธานาธิบดีรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนว่าเผยแพร่ข่าวปลอมข่าวหลอกลวงเรื่องเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลฮามาส
อืม
นะคะนี่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับล่างของกระทรวงต่างประเทศซึ่งไม่น่าเชื่อ
ฮะ
และยังกล่าวหาอิสราเอลว่าก่ออาชญากรรมสงครามในกาซาค่ะ
อืม
แล้วก็เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงอะค่ะ
อืม
เพิ่มความพยายามที่จะต้องให้มีการพยายามทำให้มีการหยุดยิงให้ได้
ครับ
เป็นเรื่องแปลกเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศเป็นคนทำ นะคะ
อืมอืม
แล้วก็พูดกล่าวหาอิสราเอลว่ากำลังก่ออาชญากรรมสงครามเพราะคุณเนี่ย เอาเครื่องบินถล่มออกมาแล้วก็ขัดขวางไอ้กระบวนการที่จะส่งอาหารช่วยเหลือคือวันหนึ่งให้เข้าไปแค่4 ชั่วโมง
ครับ
ช่วยได้แค่ไหนก็ต้องกลับมาแล้วก็ถล่มต่อแล้วตอนนี้ก็มีข่าวว่าจะไปถล่มที่โรงพยาบาลเด็กก็เอาเป็นที่หลบซ่อนเป็นที่เก็บอาวุธของฮามาสอีกนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นเรื่องที่เอ๊ะกระทรวงต่างประเทศเจ้าหน้าที่ระดับล่างซึ่งอีกหน่อยจะเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสเนี่ย เกิดขึ้นมาได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกข่าวหนึ่งคือเขาเริ่มใช้คำว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์
อืม
เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าถล่มไม่ถล่มเลยแต่การที่อิสราเอลไม่ยอม มีการเจรจาหยุดยิงเนี่ยเขาใช้คำนี้ออกมานะคะเทียบให้เห็น
ครับ ฮะ ฮะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยก็ไปคือทูตอิสราเอลค่ะท่านแถลงเกี่ยวกับเรื่อง เหตุการณ์ ในฉนวนกาซา
ครับ
จริงๆถ้าติดต่อที่ ที่สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเหมือนกับว่าให้เป็นเจ้าภาพจัดประชุม ซึ่งนายกสมาคมเขาบอกว่าถ้าเป็นเจ้าภาพจัดประชุมต้องประชุมสองฝ่ายต้องมีชาวปาเลสไตน์ตัวแทนชาวปาเลสไตน์มาด้วย
อืม
ปรากฏท่านไม่ออกมาแต่ตอนนั้นเนี่ยทางสมาคมติดต่อพี่เราก็คิดว่าถ้าสมาคมจัดก็คุยกันได้กี่คนคือเป็นนักข่าวอาวุโสไปคุย
ฮะ
ก็เลย ตอบรับไปปรากฏว่าเมื่อเราไม่เป็นเจ้าภาพจัดอิสราเอลเขาก็จัดแถลง
อืม อืม
เราก็ไปปรากฏโอ้เป็น super senior คนเดียวค่ะน้อง ข่าวเด็กๆทั้งนั้นเลยเอาไปแล้วไปเลยออกมาท่านก็แถลงเหมือนเดิมนะคะว่าไม่หยุดยิงไม่มีอะไรพวกนี้อะไรพวกนี้ก็ว่าไปแต่ตอนนี้เนี่ย
ฮะ ครับ
มีสิ่งหนึ่งคือวันก่อนจับประเด็นได้ประเด็นนี้แล้วถูกใจแบบมาค้นต่อคือเขาบอกว่าเงินช่วยเหลือปาเลสไตน์มาจากไหน
อืมอืม
ก็เลยแบบท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมีซูมวันพฤหัสแต่พี่ไปนั่งค้นเหตุการณ์มาแล้วว่าปาเลสไตน์เนี่ยเอาเงินมาจากไหนซึ่งมาจากหลายส่วนแต่วิธีเขียนเนี่ย
ฮะ ครับ
เขียนในแง่ที่เหมือนกับว่าเงินที่จะช่วยปาเลสไตน์ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับฮามาสด้วยคือชอบพูดคำว่าฮามาสเนี่ยคลุมไปถึงประชาชนชาวปาเลสไตน์
อือฮึ
นะคะ
ฮะ
แล้วก็คนก็เหมือนกับว่าช่วยปาเลสไตน์ไม่ได้นะเพราะเนี่ยไปเป็นการก่อการร้ายออกมา
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่นะคะฮามาสเป็นผู้บริหารปาเลสไตน์ที่ฉนวนกาซาแล้วฮามาสเป็นทั้งผู้บริหารแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่มติดอาวุธ
ครับ
แต่กลุ่มอาวุธติดอาวุธที่รุนแรงที่กำลังต่อสู้กับอิสราเอลมากที่สุดเนี่ยก็คือปาเลสไตน์จิฮัด
อืม
ซึ่งพวกนี้จะไม่อยู่ร่วมโลกกับชาวยิว
ครับ
นะคะ
ครับ
นั้นต้องพยายามชี้แจงทำความเข้าใจแต่ว่าความที่พูดคลุมเครือเนี่ยทำให้เหมือนกับว่าเงินช่วยเหลือทุกอย่างที่มาที่ฮามาสเนี่ยเป็นเงินไม่บริสุทธิ์ทั้งหมด
ฮะ
เอาไปใช้ในการก่อการร้าย
อืม
นะคะ
อืม
มีทั้งเงินหาเงินคริปโตซึ่งตอนนี้อเมริกาพยายามสกัดกั้นจน อิสราเอลสกัดกั้นจนกระทั่งเงินคริปโตที่หารายได้มาส่วนหนึ่งเนี่ยตอนนี้ต้องหยุดไปก่อน
ครับ
มีการระดมเงินฝากไอ้เงินบริจาคนะคะ
ฮะฮะ
ผ่านองค์การที่เป็นองค์การเพื่อการกุศลต่างๆที่จะช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์
ครับ
คือต้องเข้าใจนะครับว่าช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์อย่างเช่นกลุ่มประเทศอาหรับ
อืม
อย่างหลายประเทศบางอย่างกาตาร์อะไรอย่างนี้และการเป็นประเทศที่ร่ำรวยเนี่ย
ฮะครับ ครับ
ซาอุอย่างเนี้ย
ฮะ
เขาช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์เนี่ยเขาเอาเงินให้
ถ้าเขาก็เอาไปสร้างเมืองไปสร้าง
นะคะ ครอบครัวละ $100 แล้วก็ให้น้ำให้ไฟจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วทำผ่านอิสราเอลด้วย
อ้อแจก ฮะ ครับ
แต่ว่ามาเขียนเนื้อข่าวเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเงินไม่บริสุทธิ์เลย
อืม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 
นะคะเขียนเรื่องให้คลุมเครือซึ่งวิธีการเขียนอย่างนี้ทำให้แบบว่าคนมองปาเลสไตน์มองฮามาสเนี่ยว่าได้เงินไม่บริสุทธิ์มาแล้วพาดหัวบอกว่าขณะที่ชาวปาเลสไตน์ยากจนต้องอาศัยเงินช่วยเหลือเนี่ย
อา ครับ
แต่ผู้นำฮามาสเนี่ยรวยร่ำรวยมหาศาลอยู่โรงแรมหรู
อืม ฮะใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
คือวิธีเขียนสร้างความแตกแยกเนี่ยค่ะ
พักโรงแรมแบบ High End อะไรแบบนี้ก็เหมือนกับ
อ้าวเขาประเทศเจ้าภาพเขาจัดให้อยู่อ่ะ
ทำนองเปิดโปง อาฮะฮะอืม
ใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าเวลาเขียนข่าวอย่างที่บอกนะคำว่าคลุมเครือวิธีการเขียนข่าวของสื่อตะวันตกเนี่ยทำให้เป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยหมดเลย
ฮะ
แล้วก็พยายามสร้างความชอบธรรมด้วยการบอกว่า เนี่ยอย่างอิหร่านให้อ้าวเหมือนเราประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ยากจนเราก็มีเงินช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆนะคะไม่ใช่จ่ายเงินสดแต่เรามีช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆนี้ออกมานี่เขาก็ให้ชาติปาเลสไตน์อิหร่านให้ซีเรียให้เขาบอกเป็นเงินแบบไปช่วยเหลือแบบไม่บริสุทธิ์ต้องจัดการ
อืม ฮะ
พอกาตาร์ซาอุอะไรให้พวกนี้ก็หาว่า ไปไม่ถึงมือชาวบ้านคือเขียนข่าวกลายเป็นว่าสกัดกั้นเดินทุกวิถีทางไม่ให้ไปถึงชาวปาเลสไตน์
อือฮึ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการอย่างนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐระดับล่างเขาถึงไม่พอใจไงว่าคุณเอามาเหมารวมแล้วออกข่าวลวง
อืม อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดอยู่ประเด็นเดียวว่า ฮามาสจับตัวประกันมีชาวไทยรวมอยู่ด้วยแล้วทุกคนก็พูดถึงจับตัวประกันอยู่แต่ไม่พูดว่าอิสราเอลก็จับชาวปาเลสไตน์ไปเป็นตัวประกันเหมือนกันคือจับเข้าคุกเลยอ่ะเป็นพันๆคนน่ะ
อืม ครับ โอ้ ฮะเป็นพันฮะใช่ครับครับฮะ
ซึ่งเตรียมไว้เป็นการต่อรองสำหรับการแลกเปลี่ยนในภายหลังถ้ามีการหยุดยิง
ครับ
แต่ไม่มีใครพูดถึงชะตากรรมของชาวปาเลสไตน์แบบนั้นเลย
อือฮึอืมอืมอืมดูเหมือนว่าไอ้ความแตกแยกแล้วมันทำให้เกิดการเดินออกมาประท้วงโอ้อย่างในลอนดอนคือถ้าบอกว่าตัวเลข300,000คนมันฟังได้ตามข่าวนะครับ300,000คนนี่มันเยอะมากนะพี่บุญรัตน์ออกมาประท้วง
ใช่ใช่
โอ้ 300,000คนนี่เยอะมากเลยอ่ะโอ้ผมยังงงโอ้ตายถ้าประท้วงเรื่องต่างประเทศแล้วออกมากัน300,000คนนี่ถือว่าโอ้เรื่องใหญ่มากแล้วมันทำให้เกิดการเปลี่ยนรัฐมนตรีอย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อสักครู่ แล้วก็มีเดวิดคาเมรอนเข้ามาเป็นคือเป็นอดีตรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีแล้วก็กลับเข้ามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
รัฐมนตรีต่างประเทศ
เออ
ค่ะเขายังพอจะเล่นเป็นไง
อืมอืม ฮะ
สร้างภาพขึ้นมาใหม่
ครับอืมอืม
นะคะ คือช่วงนี้ทางตะวันตกเองเนี่ยก็วางท่าทีลำบาก
ฮะ
คือเห็นกระแสที่เห็นใจชาวปาเลสไตน์เราไม่ได้พูดถึงฮามาสนะคะ
ฮะ
กระแสเห็นใจชาวปาเลสไตน์ที่ตกเป็นเหยื่อบริสุทธิ์เนี่ยมีมากมีการประท้วงทุกที่นะคะ
อืมอืม
แม้กระทั่งเป็นการประท้วงที่ เวทีการประชุมเอเปกที่ซานฟรานซิสโกก็มีนะคะแต่อย่างที่เขาพูดเสนอให้ความคิดเห็นที่เราน่าสนใจคือวิธีการเขียนข่าวที่สร้างความแตกแยกแล้วข่าวความรุนแรงเนี่ยที่กระทำโดยอิสราเอลเนี่ยแทบไม่เห็นเลย
ครับ
นะคะแต่ว่าเราเห็นจากข่าวเคียงอื่นๆข่าวน้ำจิ้มแล้วเราเห็นว่าข่าวพวกนี้เอามาประมวลรวมกันแล้วเนี่ยเราเห็นภาพความรุนแรง
อืม อืม
แล้วก็เนี่ยตอนนี้ทุกกระแสจับไปที่คือเปิดหน้าจอหาค้นข่าวคำว่าเงินช่วยเหลือปาเลสไตน์เนี่ยเงินช่วยเหลือฮามาสมาจากไหนเนี่ย โอ้ยเข้ามาเป็นหน้าๆเลย
อืม
คือแล้วเราก็เนี่ยจะมีการแถลงในวันพฤหัสนี้ทางซูมว่าเงินมาจากไหนจากไหนคือเบนประเด็นไปทางนี้
อืม
แล้วก็มองเหมือนกับว่าเงินช่วยเหลือพวกนี้เป็นเงินไม่บริสุทธิ์แม้กระทั่งจากกลุ่มประเทศอาหรับ
อืมอืมอืม
นะคะซาอุกาซาก็ยังพูดว่าเงินไปไม่ถึงมือเงินอย่างงู้อย่างนี้แม้กระทั่งทำผ่านอิสราเอลด้วยซ้ำไป
อืมอืมอืม
ค่ะ ค่ะ
ครับพี่บุญรัตน์พูดถึงเคียงข่าวเอาไว้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง shutdown เอาเรื่อง shutdown ซะหน่อยครับพี่บุญรัตน์ครับ
อีก3 วันจะ shutdown คืออย่าลืมนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่อง shutdown ทำให้ประธานสภาผู้แทนของสหรัฐลาออกไปแล้ว1 คน
กระเด้งไปคนหนึ่ง
ตอนนี้ได้คนใหม่คือไมค์จอห์นสัน
ครับ
ซึ่งเป็นไม่เคยทำหน้าที่เป็นผู้นำอะไรคนไหนมาก่อนเลย
ฮะ
บุญหล่นทับนะคะ
ฮะ
มาเป็นประธานสภาผู้แทน
ครับ
แล้วอีก 3-4 วันเนี่ยก็จะถึงเรียกว่าจะต้องมีการ shutdown ต่อ
ฮะ
สิ่งที่เขาทำคือพยายามจะขอยืดเวลา shutdown ให้พ้นปีใหม่ไป
ฮะ
ถึงกลางเดือนมกราให้ได้
ครับ
แต่ว่า แค่ยืดเวลาออกไป1 เดือนน่ะแต่ว่าวิธีการที่จะแก้ปัญหาถาวรว่าคุณจะเอางบประมาณไปทำอะไรตัดงบนู้นตัดงบนี้แล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะ
อา ฮะ
แต่ขอเอาเขาเรียกว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอด
ฮะฮะซึ่ง
นะคะว่า
อืม
ขอแค่เลื่อนไปอีกเดือนนึงแล้วกันนะอะไรพวกนี้ออกมาก็จะถือเป็นผลงานของเขาซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ของชาวอเมริกันนะคะแต่ชาวอเมริกันก็ยังสนใจแต่เรื่อง
ครับ
ปาเลสไตน์ อิสราเอลปาเลสไตน์อยู่อย่างนี้ค่ะ
อืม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 ฮะอย่างเรื่อง shutdown มันก็เกิดขึ้นในอดีตมาหลายๆครั้งเพราะว่าแน่นอนว่ายามที่งบประมาณมันจำนวนสมาชิก สภามันคาบลูกคาบดอกแล้วมันก็ต้องถกเถียงกันเรื่องงบประมาณมันก็เกิดขึ้นหลายๆครั้งแล้วในอดีตแล้วก็บางทีมันก็เกิดขึ้นในช่วงคริสต์มาสอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ปิดยาวแล้วมันก็กลายเป็นว่าเออก็ขึ้นป้ายประจานกันว่า government shutdown บ้างอะไรบ้าง แต่รอบนี้พี่บุญรัตน์มองยังไงฮะมองว่ามันจะผ่านไปได้อีกรอบหนึ่งคือถ้าคราวที่แล้วถึงขั้นว่าประธานสภาตกเก้าอี้เนี่ยถือว่ามันแรงมากแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงต่อครับพี่บุญรัตน์
คือเขา เงินไม่มีอยู่ในมือไง
อืมอืมอืม
การชัตดาวน์แบบการเจรจาต่อรองคือตอนนี้คือการพยายามจะ โยกงบนู้นงบนี้ออกมาไปโปะที่นู่นไปโปะที่นี่ออกมาแต่คนที่ได้รับผลกระทบแน่นอนคืองบช่วยเหลือคนยากจน
อืม อืมอืม ฮะ อืมอืม
นะคะไปเอางบนู้นแบบแต่งบกองทัพแทบไม่แตะอย่าลืมนะคะว่างบประมาณกองทัพของสหรัฐเนี่ยสูงที่สุดในโลกในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดวิกฤตยูเครนเรื่อยมาจนถึงอันนี้ออกมาแต่ไปเอางบการศึกษาโยกไปทางนี้เอางบ
อืมอืมอืม ฮะ
คืองบเพื่อประชาชนจริงๆเนี่ยโดนตัด
ฮะฮะ ครับ
นะคะ
ครับ
งั้นถึงแม้แล้วก็งบเรื่องทางการรักษาอะไรพวกนี้ออกมา
ฮะ
ซึ่งแน่นอนคนที่ได้รับผลกระทบก็ยังเป็นข้าราชการระดับล่างยังเป็นคนจนคนอะไรพวกนี้ออกมา
ฮะ
แล้วคุณก็แค่ยื้อแต่ปัญหาเรื้อรังก็คือยังเรื้อรังต่อไปเพราะคุณไม่มีเงินไง
ฮะ ถ้าเขาเองก็ประสบปัญหาภายในอย่างที่เราทราบอย่างที่พี่บุญรัตน์บอกแต่ถ้าบอกว่าต้องใช้เงินเป็นแสนล้านดอลลาร์เพื่อจะเอาไปช่วยสงครามในที่นู้นที่นี้คือหมายถึงว่าอิสราเอลหรือว่าตรง
ยูเครน
ยูเครนหรืออะไรก็ตามหรืออาจจะมาถึงแถวเอเชียนี้ด้วยเนี่ยโอ้พี่บุญรัตน์แสนล้านนี่มันเยอะมากเนาะดังนั้นตกลงแล้วเขามีตังค์ไหมเนี่ยพี่บุญรัตน์ตกลงเขา
คือเขาเอาตังจากพ่อค้าอาวุธไงอุตสาหกรรมค้าอาวุธซึ่งเป็นนายทุนใหญ่ของนักการเมือง
เออ ฮะ
ที่จะใช้เวลาเนี่ยปีหน้าอย่าลืมนะคะเลือกตั้ง
ครับ
งั้นอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่จะชี้เป็นที่ได้คุณเชื่อไหมว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ไม่มีใครพูดถึงเรื่องของการ ที่มีการสังหารหมู่ในหลายกรณีนะคะในปีนี้ก็แรงมาก
อือฮึ ฮะ
ไม่มีใครเรียกร้องเรื่องห้ามให้คุมเข้มเรื่องมาตรการซื้อปืนควบคุมอาวุธการใช้อาวุธปืนเลย
อ่า ฮะ
ไม่แตะเลยเพราะคือนี่เป็นแหล่งรายได้มหาศาล
ใช่ใช่สมาคมไรเฟิล
แล้วพอเป็นแหล่งรายได้มหาศาลเขาชอบสร้างความขัดแย้งที่นู่นที่นี่ปล่อยให้เรื้อรังเพื่อที่จะ
ฮะ
สนับสนุนอุตสาหกรรมค้าอาวุธให้เติบโต
อืม
ภายใต้บอกว่าส่งไปความให้ความช่วยเหลือคือคุณนั่นแหละ ไปสร้างหนี้ไป
อืมอืม
ให้อีกประเทศหนึ่งเป็นหนี้คุณ
ฮะ อืมอืมอืมดังนั้นไอ้ปัญหาที่มันไปจบด้วยการเมืองหมายความว่าเนี่ยอย่างเรื่องปืนเนี่ยโอ้ยเถียงกันไปแทบตายมันก็ไม่มีทางจบลงไม่รู้จะจบยังไงขณะที่ฝั่ง เดโมแครตเองก็พยายามจะ
คือตั้งแต่ที่ทำข่าวมาเนี่ยเอา40 ปีเนี่ย
<laughs> ฮ่า
เถียงกันเรื่องนี้
ไม่จบ
ไม่เคยจบค่ะ
ถูกฮะฮะ
ไม่เคยจบเพราะว่าหนึ่งแหล่งค้าอาวุธใหญ่ไอ้แหล่งรายได้ใหญ่ของรัฐการเมืองทุนสนับสนุนทั้งหมดมาจากสมาคม
อืม
ผู้ผลิตอาวุธอย่างสมาคมไรเฟิล
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีทางเลยครับทางเดียวที่จะทำได้คือขยายความขัดแย้งไปที่นอกประเทศไม่ใช่ในประเทศ
ครับ ฮ่าฮ่า
เพื่อจะขายอาวุธล็อตใหญ่อย่างไต้หวันเนี่ย โดนสร้างข่าวว่าจีนจะบุกมา 2-3 ปี ใช้งบประมาณกี่แสนล้านในการซื้ออาวุธล็อตใหญ่ๆเสร็จตอนนี้ไม่มีงบด้านเศรษฐกิจ
อืมอืม
ชาวไต้หวันตกงานต้องกลายเป็นคนไร้บ้านเหมือนที่แคลิฟอร์เนีย
โอ้
เขาบอกไม่เคยเจอภาพมาก่อนเลยตั้งแต่ไต้หวันพยายามแยกตัวจากจีนเนี่ย
อืมอืมอืมพอบอกว่าเป็นทุน
ไม่เคยเจอภาพชาวไต้หวันไม่มีที่อยู่
นั่นน่ะสิพี่คือแหมเราคนเอเชียเราก็งงเนาะเราไม่ค่อยจะเราไม่ค่อยไม่มีจะกินหรือไม่มีที่จะอยู่อะเรามี <laughs> เราเป็นคนเอเชียของกินเยอะแยะปกติแล้วดูพี่เนาะโอ้แต่ว่าอย่างพอบอกว่าทุนการเมือง
ชาวเอเชียเราต้องโชคดีที่เรามีผืนดินไง
ฮ่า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 
คุณไปเก็บมีป่าไงคุณไปเก็บเห็ดกินไป ไอ้พืชป่าอะไรพวกนี้ซึ่งสมัยก่อนคนยากจนเนี่ยเอาพวกเนี้ยเอาของป่าเนี่ยมาประทังชีวิตได้
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ตอนนี้เป็นคนเมือง
เออ
คนเมืองก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วก็กลายเป็นคนเร่ร่อน
ไม่รู้จะทำไง ฮ่าฮ่า
ทั้งที่ไม่เคยเร่ร่อนมาก่อนเลย
อ่า
เพราะว่าโดนตัดงบช่วยเหลือทางเศรษฐกิจไปซื้ออาวุธเนี่ย
อืม ฮะพี่บุรัตน์พอบอกเรื่องทุนการเมืองแน่นอนว่ายิวเนี่ยอิสราเอลที่ ยิวเป็นทุนการเมืองใหญ่ของอเมริกาในทุกพรรคในทุกยุคสมัยอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
เรื่องนี้อย่างไรคือความเกรงใจไปมาประเทศพันธมิตรกันรัฐที่51หมายถึงว่าอิสราเอลเนี่ยของอเมริกาเนี่ยดังนั้นอเมริกาเขาก็ต้องยืนอยู่ข้าง
แข่งกับไทยค่ะไทยก็อยากเป็นรัฐที่51บางพรรคการเมือง
สู้อิสราเอลไม่ได้พี่เราต้องเป็นรัฐ52 <laughs> เราสู้ยิวไม่ได้เออคือไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเลยทำให้ความ คือจะไปเคลียร์ปัญหามันก็เคลียร์กันได้ ไม่เป็นธรรมเนื่องจากว่า มันเข้าข้างกันไปแล้วเพราะว่ามันเป็นทุนการเมืองถูกไหมพี่บุญรัตน์ดังนั้นโลกมันเลยไม่จบด้วยความยุติธรรมเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมจริงอ่ะเออมันก็เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ทุนสื่อไงเพราะฉะนั้นทุนสื่อปั๊บเลยเราทำให้เห็นสิ่งที่ไม่ชอบทำกลายเป็นสิ่งที่ชอบทำได้เพราะว่าการบิดเบือนข่าว
อืม ห้า
ใช่ไหมคะอย่างที่บอกคือข่าวความโหดร้ายเราไม่เห็นแต่เราเห็นจากข่าวน้ำจิ้มแหละเรารู้ว่าสงครามยังรุนแรงอยู่จากการที่เจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศออกมาจากการที่จู่ๆนายกรัฐมนตรีอังกฤษสั่งปลดรัฐมนตรีมหาดไทย
ห้าห้า อืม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 
ซึ่ง ก็ถือว่าตำแหน่งใหญ่นะคะ
มาก <laughs>
เพราะว่าท่าทีทางการเมืองปกติก็แบบจะปล่อยอารมณ์อร่วยกันนะ
อืม ห้าครับ
เราจะเห็นข่าวเคลียร์อย่างนี้ให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วเรื่องของ การสู้รบที่ฉนวนกาซายังเป็นข่าวใหญ่ที่รุนแรงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนกับมีการเซ็นเซอร์โดยไม่ประมาทโดยไม่มีการประกาศ
ครับ อืมอืม อ่าอ่า
ว่าข่าวพวกนี้ห้ามเล่นห้ามเล่นห้ามเล่น
ต้อง อ่าเข้าใจ
ก็เลยไปเล่นอย่างอื่นออกมานะคะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่บุญรัตน์ครับเข้มข้นเสมอครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
FM 105 Smile Thailand